ขั้นตอนแรกมันก็สิใช้บุ้งหยาบ บุ้งหยาบหรือว่าตะไบหยาบนี่นะครับ แต่งให้มันได้ทรงที่เราต้องการ ทรงและขนาดที่เราต้องการนะครับ ขนาดของผมที่เฮ็ดคอพิณอยู่ก็เบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่ 2.5 เซนนะครับ คอหนา 2 เส้น คอหนา 2 เส้น บอร์ด fingerboard อีก 5 ก็เป็น 2.5 แล้วก็จะเอาบุ้งหรือว่าตะไบละเอียดจักหน่อยนะครับ อันนี้จะหยาบ มันจะละเอียด พอเรามันใกล้จะได้แล้วเราก็เอาตัวนี้ลงนะครับ